สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสาวหนองคายชาแนลนะคะค่ะ วันนี้นะคะก็มาติดตามแนวทางปู่โต้งอำเภอเพ็ญนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ปู่ก็ให้มาเข้ากับเลขฝันนะคะ ให้ 10 แล้วก็ 11 นะคะ ออกที่ 11 นะคะ ให้ 11 ออก 411 นะคะ งวดนี้มาตามต่อนะคะ วันที่ 16 นะคะ กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คำเตือนสื่อนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่แนะนำให้ซื้อหรือเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น อาจถูกจับได้แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังขอขอบคุณค่ะ แนะนำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เล่นพอประมาณนะคะ ไม่ต้องขายไร่ขายนามาซื้อนะคะ ขอขอบคุณค่ะ คือปู่ให้แนวทางเข้ามาแล้วนะคะ คือเข้ามาแล้ว4งวดนะคะ เลขวิ่งห้ามพลาดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 65 นะคะ วิ่งนะคะ ปู่ให้มา 5 8 9 เลขในตารางนะคะ 5 8 9 3 7 4 ก็เข้าที่ 93 นะคะ 9339 นะคะ งวดนี้งวดแรกนะคะ ที่ปู่ให้หลังจากที่ไม่ได้ติดตามแนวทางจากปู่นะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ ประมาณ 3 งวดนะคะ 2-3 งวดนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะค่ะงวดวันที่ 16 นะคะ ก็เลยตามนะคะ เป็นงวดแรกนะคะ งวดวันที่ 16 นะคะ ซึ่งปู่ให้มา 6 ตัวนะคะ ในตาราง 6 ตัวก็เข้ามาที่นะคะ เลขวิ่งปู่ห้ามพลาดเลยนะคะ เลขวิ่งนะคะ เข้าตลอดนะคะ งวดที่ 2 นะคะ วันที่ 30 ธันวาคม 2565 นะคะ วิ่งบนล่าง 578 นะคะ วิ่งบนล่าง 578 ในตารางนี่ 578 943 นะคะ ค่ะ ก็เข้ามา 2 ตัวเลยนะคะ ล่างนะคะ 58 นะคะ ก็เข้าเลขวิ่งมาเลยนะคะ 58 นะคะ ค่ะ งวดที่ 30 นะคะ งวดนี้คือเป็นงวดที่ 2 หลังจากที่ห่างหายปู่นะคะ 2-3 งวดนะคะ ค่ะ ก็เลยมาติดตามปู่งวดนี้วันที่ 30 ธันวาคม 65 นะคะ ก็คือเป็นงวดที่ 2 นะคะ ซึ่งปู่ให้เข้ามาแล้วนะคะ 4 งวดติดเลยนะคะ เลขวิ่งคือห้ามพลาดนะคะ ถ้าเกิดว่าในตาราง ถ้าเกิดว่า FC ไม่ชอบ พ่อแม่พี่น้องไม่ชอบนะคะ ก็คือเอาเลขในตารางนี้ไปจับคู่หรือว่าเอาเลขวิ่งนะคะ ไปหาจับคู่ได้เลยนะคะ ได้บนล่างเลยนะคะ ค่ะ คืองวดเป็นงวดที่ 2 นะคะ งวดนี้นะคะ วันที่ 30 ธันวาคมนะคะ เลขวิ่งห้ามพลาดนะคะ ขอฝากเลยนะคะ เลขวิ่งห้ามพลาดเลยนะคะ ค่ะ เข้ามาแล้วติดต่อกัน4งวดงวดวันที่16กุมภาพันธ์66คือเป็นงวดที่5นะคะ ค่ะเดี๋ยวมาติดตามงวดที่3นะคะวันที่17มกราคม66นะคะเลขวิ่งบนล่างปูให้3 4 5นะคะเข้าที่เลขวิ่งนะคะ4นะคะกับ5นะคะเข้าที่เลขวิ่ง4กับ5นะคะก็คือตามที่บอกนะคะว่าเลขวิ่งปู่ห้ามพลาดนะคะมาได้ทั้งบนและล่างนะคะงวดนี้คือเป็นงวดที่3นะคะ ค่ะคือเป็นงวดที่3นะคะเข้ามาทั้ง บนและล่างเลยนะคะ ค่ะ ในตารางนะคะปูให้มา3 4 5 8 2 6นะคะ ค่ะเลขในตารางถ้าเกิดว่าไม่ชอบในชุดตารางนี้นะคะก็ไป นำเลขนะคะในนี้นะคะไปหาจับเอากับที่ว่า พ่อแม่พี่น้องชอบ FC ชอบนะคะค่ะ3 4 5ก็คือเข้ามาที่4นะคะแล้วก็ที่5นะคะ ค่ะงวดนี้คือเป็นงวดที่3นะคะที่เข้ามานะคะคือปู่บอกว่าชอบตัวไหนก็จัดขัดก็ผ่านนะคะค่ะคือเป็นสูตรที่ปู่ปรับใหม่นะคะปรับเปลี่ยนใหม่นะคะจากที่ให้จับคู่เองนะคะค่ะถ้าเกิดจะจับคู่ในนี้ก็ได้นะคะหรือยังไงก็ได้นะคะ งวดนี้คืองวดที่4นะคะวันที่1กุมภาพันธ์2566วิ่งบนล่าง2 3 7นะคะเลขในตารางคือ2 3 7 5 8 9นะคะ เลข6ช่องชอบตัวไหนจับคู่เอานะคะ2ตัวบนล่างไปกลับนะคะปู่ให้มานะคะ3 7 3 0 3 1 3 6 5 7 5 0 6 0 5 1 5 3 7 7 7 0 7 1 7 3 3ตัวตรงโต๊ดนะคะเลขฝันนะคะคือปู่ให้มานะคะ1 1 1 0แล้วก็11ตามที่บอกเข้าที่11ออก4 1 1นะคะ3ตัวบนตรงตัวตามนี้นะคะ6 8 3 2 2 8 7 5 3 1 5 9 8 3 6 8 8 4นะคะก็คือเข้าที่11เลขฝันปู่นะคะออก4 1 1นะคะเข้ามาตรงๆไม่กลับเลยนะคะ ค่ะเลขวิ่งนะคะ ก็เข้าที่2นะคะออก29นะคะเมื่อวันที่16กุมภาพันธ์2566นะคะปู่ให้มานะคะคือสูตรเต็มนะคะบนล่างวิ่งบนล่าง3 7 9นะคะ3 7 9เลขในตาราง3 7 9 1 5 8นะคะ ค่ะสูตรเต็มจับคู่ให้แล้วนะคะเน้นบนล่างนะคะเน้นบนรองล่างนะคะ คือ15 18 19 11 35 38 39 31 75 78 79 71 95 98 99 91 3ตัวนะคะตรงโต๊ะนะคะ6 5 9 3 8 9 9 6 3 6 3 2 165 372งวดนี้คืองวดที่5นะคะเลขวิ่งห้ามพลาดนะคะ379นะคะ เลข6ช่องคือ379 159นะคะงวดนี้คือห้ามพลาดนะคะเลขวิ่งนะคะถ้าเกิดไม่ชอบในนี้ก็นำชุดนี้ไปหาจับคู่เองนะคะตามชอบนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเงินอยู่ในกระเป๋าเราถ้าเกิดเราไม่ซื้อก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ค่ะสำหรับคนที่นะคะ ถูกแนวทางกับปู่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ถูกแนวทางกับปู่แล้วนะคะอยากโอน ปัจจัยนะคะไปให้ปู่ก็โอนไปได้เลยนะคะคือปู่ก็กำลังจะ หา งบประมาณนะคะคือมาสร้างศาลานะคะหรือว่าเทปูนคอนกรีตรอบเมรุนะคะโอนไปให้ปู่เองเลยนะคะ ค่ะคือไม่ต้องผ่านแอดก็ได้นะคะค่ะขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง นะคะคลิปนี้นะคะสำหรับปู่โต้งอำเภอเพ็ญนะคะ เลขวิ่ง379ห้ามพลาดเลยนะคะเข้ามาแล้ว4งวดติดนะคะไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างนะคะวิ่งบนล่างนะคะเข้าเลยนะคะค่ะขอฝากแนวทางปู่ด้วยฝากเลขวิ่งปู่ด้วยนะคะคือเข้ามาแล้วนะคะจังๆเลยนะคะ ค่ะงวดนี้ก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดปู่ฝันยังไงก็จะติดต่อ ยังไงก็จะอัดคลิปลงให้อีกทีตัดต่อคลิปให้อีกทีถ้าทันก็คือทันถ้าไม่ทันก็คือไม่ทันนะคะค่ะยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ